ให้เข้าใจว่าจริงๆเนื้อเนื้อในเนี่ยของคำว่าเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยมันก็ไม่ได้ ดูง่ายและดูเร็ว
<chuckles> ครับ ครับ
เพราะหลายๆครั้งเนี่ยการพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยมันเป็นความกลัวเรากลัวเศรษฐกิจถดถอยแต่มันไม่ได้เกิดแต่ความกลัวความกลัวเนี่ยมันน่ากลัวกว่าเศรษฐกิจถดถอยอีก
ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Shareman อี พี นี้นะครับก็ผมอยู่กับดร.ปิยศักดิ์ มณสันต์นะครับดร.ออสตินแน่นอนก็คงจะเป็น
ครับ
อี พี ที่เราจะมาคุยกันเรื่องที่เกี่ยวกับ
เศรษฐกิจ
เศรษฐศาสตร์เศรษฐกิจนะครับแล้วช่วงนี้ก็คงเป็นอีกช่วงหนึ่งที่
ครับ ครับ
น่าจะมาคุยกันเรื่องของ เศรษฐกิจถดถอยหรือ recession นะครับผมเข้าใจว่าช่วงนี้เริ่มมีเริ่มมีข่าวเริ่มมีความกลัวตลาดหุ้นเริ่มผันผวน
คนพูดกันเยอะ ครับ ครับ
นะฮะจากความกังวลเรื่องของ recession ที่อาจจะเกิดขึ้นในอเมริกา
ครับ
ซึ่งเท้าความไปจริงๆเรื่องของ recession เนี่ยก็มี มีความมีการพูดเรื่องนี้มา
อ่ามีความเป็นไปได้มาเอ่อที่ที่คนพูดกันอยู่แล้วครับครับ
เป็นระยะระยะ อ่าแต่เนื่องจากช่วงปีอ่ะปีอะไรสองสาม สองสี่เนี่ยเศรษฐกิจอเมริกาเขาเขาโตดี
ดีแทบจะดีเกินคาดมากครับผม
อ่ามันก็เลยหายไป
อืมอืมอืม
นะวันนี้เราก็เลยถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ ถ้าเราจะมาแชร์กับท่านผู้ชมว่าจริงๆแล้ววันนี้ผมมีแค่สามข้อเองที่จะถามดรออสตินเนาะ
ครับ ครับ
ข้อที่หนึ่งก็คือว่า จริงๆ recession หรือว่า คำว่าเศรษฐกิจถดถอยจริงๆในในหลักวิชาการในเชิงของเศรษฐศาสตร์เนี่ย
อืม ครับ
คือมันคืออะไรกันแน่เพราะหลายคนอาจจะบอกว่ามันคือเศรษฐกิจที่ตกต่ำมันคือเศรษฐกิจที่ติดลบหรือมันคืออะไรกันแน่อันนี้คือขอคำจำกัดความแบบชัดๆชัวร์ๆนะครับ
ครับ อืม ครับ
ประเด็นที่สองที่อยากจะคุยเนี่ยก็คือว่า อย่างพวกเราที่ติดตามเรื่องของคอนเทนต์การลงทุนเนี่ย เราจะรู้เราจะติดตามอะไรดีอันนี้แหละถ้ามันครบอันนี้หรือมันแรงขนาดนี้มันคือเศรษฐกิจถดถอยหรือว่า
ครับ
recession
ครับ
นะเราจะได้เข้าใจด้วยสุดท้ายเนี่ย ก็คือ คำพูดว่าวิกฤตเป็นโอกาสเนี่ย นะมันจะเกิดขึ้นก็ตอนนี้ก็คือว่าเวลามี recession แล้วเนี่ยเขาแก้กันยังไง
ครับ
แล้วทุกทุกทุกครั้งอันนี้สปอยไว้ก่อนทุกๆครั้งเวลามันมี recession เนี่ยมันมีแล้วมันมีการแก้ที่ถูกทางเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นโอกาสของนักลงทุนเสมอเลย
อ่าใช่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 ครับ
ถูกไหมฮะ อ่าเพราะเราเราเริ่มคุยกันที่ในประเด็นที่หนึ่งก่อนว่า
ครับ
recession มันคืออะไร
คำจำกัดความแบบใหญ่หรือว่าแบบภาพที่เป็นทางการเนี่ยคนที่เขาใช้วัดเนี่ยเขาคือในฝั่งของสำนักวิจัยของ คล้ายๆสมาคมนักเศรษฐศาสตร์แห่งชาติของอเมริกาหรือว่า เอ็น บี อาร์ เขาก็มองว่าเขามี indicator หรือว่าตัวชี้วัดหลายตัวนะครับผมว่าเป็นตัวที่สามารถบอกว่าภาพเศรษฐกิจเนี่ยจะเข้าสู่ภาวะถดถอยหรือเปล่าอย่างเช่นในเรื่องของรายได้ของประชาชนนะฮะที่ ถ้าศัพท์เศรษฐศาสตร์หน่อยก็จะเรียกว่า รายได้ที่ หักเรื่องของค่าใช้จ่ายแล้วเป็นรายได้สุทธิที่สามารถใช้บริโภคได้นะครับผมนะรวมไปถึงเรื่องของตัวการจ้างงานนะครับผมถ้าการจ้างงานเข้าสู่แดนลบหรือเข้าสู่ติดลบเลยเนี่ยก็อาจจะถือว่าในเรื่องของ
การ
ภาวะถดถอยได้
การจ้างงานติดลบเนี่ยหมายความว่าคนว่างงาน
ครับคือตัวที่เราดูกัน non farm payroll เนี่ยต้องเป็นแดนลบเลยปกติเนี่ยคือมันยังบวกอยู่ใช่ไหมฮะถึง
ก็คือก็คือคน non farm payroll หมายความว่าการจ้างงานที่
ที่ส่วนเพิ่มขึ้น
นอกนอกภาคเกษตรอ่า
นอกภาคเกษตรใช่ง่ายๆคือคือดูตัวนี้เพราะว่ามันก็จะมีอีกตัวหนึ่งอัตราว่างงาน
อืม
อัตราว่างงานเนี่ยวัดชี้วัดภาพเศรษฐกิจจริงๆได้ดีกว่าในระดับหนึ่งแต่ว่า
อืม
การวัดของเขาเนี่ยอาจจะดูถ้าเทียบแล้วการจ้างงานมันจะอาจจะดูดีกว่าหน่อยนึงเพราะว่าเขาไปวัดที่ธุรกิจเลย
เอาเป็นว่ามันมันเป็นข้อมูลคนละชุด
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่ามันอาจจะมีความผิดแปลกหรือสวนกันไปสวนกันมาได้แต่ว่ารวมๆเนี่ยที่ออสตินกำลังจะบอกเนี่ยคืออันดับแรกเนี่ยดูรายได้
อ่าใช่ใช่ ครับ
นะซึ่งแน่นอนอ่ะเศรษฐกิจถดถอยรายได้มันก็ต้องคือไม่ดีแหละอ่ามันมันลดลงอ่ะนะ
ครับ ครับ
สองก็คือเรื่องของการจ้างงานอ่า
เอ่อหรือตลาดแรงงานเออ
อ่าสามคืออัตราการว่างงานอ่า
อัตราว่างการว่างงานใช่ครับผมแล้วก็ตัวที่สี่ถ้าถ้าสามารถมองได้ก็คือเรื่องของการผลิตภาคอุตสาหกรรม
อืม อืม
เพราะภาคอุตสาหกรรมก็เป็นภาคใหญ่ของของเศรษฐกิจจะ
อืม
แทบจะทั่วโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอเมริกาด้วยนะครับผมก็ถ้าเผื่อมันเข้าสู่แดนลบก็แสดงว่า มีความเสี่ยงว่าจะเข้าสู่ถดถอยแต่เขาดู อย่างที่เรียนไปคือเขาดูหลายตัวร่วมกันครับ
ซึ่งนี่คือในคำถามแรกว่าเศรษฐกิจถดถอยแปลว่าอะไรเนี่ยความหมายที่ออสตินกำลังจะบอกพวกเราเนี่ยคือมันมาจากหลาย
ครับ หลาย indicator หรือว่าตัวชี้วัด
หลายตัวอ่าหลายดัชนีชี้วัดอ่า
ใช่ใช่ใช่ซึ่งซึ่งมันทำให้เวลาการที่จะสามารถหาตัวคำจำกัดความจริงๆหรือว่าเข้าตอนนี้เข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยหรือยังเนี่ยมันถึงต้องใช้เวลาบางที หนึ่งถึงสอง ปีบางทีนี่คือออกจาก recession ไปนานแล้วเศรษฐกิจรุ่งขึ้นอีกแล้วเพิ่งถึงมารู้กันว่าเข้าถึง
เรียกว่า
recession ในในปีที่แล้ว
ถดถอยแบบไม่รู้ตัว
อ่าใช่ถดถอยแบบไม่รู้ตัว
แต่ว่าโดยส่วนใหญ่เราก็ดู จี ดี พี ไม่ได้เหรอ
ก็อันนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเออถ้าอยากจะให้เร็วขึ้นก็เลยดูเรื่องของ จี ดี พี อย่างที่พี่ว่านะครับผมแต่ว่า
อืม
เวลาดู จี ดี พี สิ่งที่เขาใช้ชี้วัดก็คือในเรื่องของตัวการเติบโตของ จี ดี พี หรือว่าผลิตผลมวลรวมประชาชาติเนี่ย ติดลบต่อเนื่องกันสองไตรมาสเป็นไตรมาสต่อไตรมาส
อืม
นะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นเป็นเขาเรียกว่าการถดถอยเชิงเทคนิค
อืม
นะครับผมซึ่งถามว่าเทคนิคแล้วเนี่ยพอเอาจริงเนี่ยมันใช่ไหมมันก็อาจจะยังไม่ใช่นะเพราะว่าพอไปดูตัวเลขอื่นมันอาจจะยังไปได้ต่อเนื่อง
อืม เศรษฐกิจถดถอยอ่ะมันดูได้หลายมุมนะ
ครับ
ดูได้หลายตัวเลขดูได้หลายข้อมูล
อ่าใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าดูแบบเศรษฐกิจถดถอยจริงๆเลยเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
อาจจะดูต้องใช้เวลาเพราะมันมีตัวเลขที่ต้องดูเยอะ
ครับ ที่ต้องดูเยอะแล้วต้องดูภาพรวมมันต้องวิเคราะห์กัน
อ่า ซึ่ง ซึ่งพอผมฟังปุ๊บผมก็เข้าใจเลยว่าก็เพราะว่าตัวเลขมันเยอะแล้วมันดูยากเนี่ยมันก็ทำให้คนอาจจะกลัวไปก่อนได้
อ่าใช่ครับ
เพราะว่ามันมันมีหลายตัวเลข
ครับ
อ่าตัวเลขการจ้างงานตัวเลขการว่างงานเนี่ยมันประกาศมันก็ทำให้คนรู้สึก กลัว
กลัวครับ
ซึ่งรอบนี้เนี่ยตอนที่เราคุยกันเนี่ยก็เป็นเรื่องของรอบช่วงประมาณสักต้นเดือนสิงหาอ่าแล้วก็จะมีข้อมูลของเดือนกรกฎา
ครับครับ เดือนกรกฎาครับ
ก็ตัวเลขมันออกมาแย่ในแง่ของการ
แย่ลงบ้าง
การจ้างงานใช่ไหมก็เลยกระตุกทำให้มีความกังวล
<chuckles> ครับ ครับครับ ครับ คนกังวลกัน
อ่าอีกอันหนึ่งก็คือบอกว่าดู จี ดี พี รายไตรมาสที่ติดลบอ่าติดต่อกันสองไตรมาสอันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่คนพูดกันบ่อย
อ่าใช่
อ่าซึ่งอันนี้ก็เป็นวิธีการหรือเป็นคำจำกัดความที่เรียกได้ว่าใช้กันมาอย่างต่อเนื่องนะแต่ว่า
ครับ
ข้อแรกเนี่ยอาจจะใช้แต่ดูยากหน่อยแต่ข้อสองเนี่ยใช้แล้วสื่อสารได้ง่ายผมพูดงี้เพราะว่า
อืม ใช่ ครับ
จี ดี พี ติดลบสองไตรมาสเนี่ยดูง่ายๆไม่ต้องดูหลายตัวดูแค่สองตัวก็พอ
อืม ครับ อ่า
คำจำกัดความของเศรษฐกิจถดถอยเนี่ย ถ้าให้มัดรวมกันจริงๆก็คือมันคือสภาพเศรษฐกิจในหลายๆมิติที่มันบ่งชี้ว่า เศรษฐกิจมันจะไม่เติบโต
ครับ
ถูกไหมฮะคือจี
ครับ
ดี พี ที่ที่ติดลบเนี่ยก็คือติดลบจากไตรมาสที่แล้วเนี่ยมันก็คือมันไม่เติบโตนั่นเองเพราะฉะนั้นตัวเลขของเศรษฐกิจไม่ว่าตัวเลขไหนอ่ะถ้ามันไม่เติบโตแล้วมันไม่เติบโตพร้อมกันทุกตัวเลขเนี่ยมันก็คือเศรษฐกิจถดถอยแหละ
อืมอืม ครับ
อ่าแต่ว่ากว่าจะถึงว่าเศรษฐกิจมันจะ ทุกตัวเลขจะไม่เติบโตพร้อมกันมันอาจจะไม่ได้มันอาจจะใช้เวลาหน่อยแต่มันก็จะมีตัวเริ่มที่จะชี้ให้เราเห็นได้
ครับ ครับ
ว่าตัวไหนเนี่ยที่มีสัญญาณว่าอาจจะนำไปสู่ภาวะถดถอย
ครับ
ถูกไหมครับอันนี้คือคำจำกัดความซึ่งอยากให้ท่านผู้ชมเข้าใจนะว่าวันนี้สิ่งที่เราพยายามจะจะมาอธิบายหรือจะมาแชร์เนี่ยคือให้เข้าใจว่าจริงๆเนื้อเนื้อในเนี่ยของคำว่าเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยมันก็ไม่ได้
ครับ
ดูง่ายและดูเร็ว
<chuckles> ครับ ครับ
ซึ่งก็ไม่แปลกที่ทำให้คนกังวลแต่
อืม
ก็อาจจะเตือนใจว่าก็อย่าแพนิคเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้เกิดก็ได้
อืม ครับ
เพราะหลายๆครั้งเนี่ยการพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยมันเป็นความกลัวเรากลัวเศรษฐกิจถดถอยแต่มันไม่ได้เกิดแต่ความกลัวความกลัวเนี่ยมันน่ากลัวกว่าเศรษฐกิจถดถอยอีก
ครับ อา ใช่เพราะดีไม่ดีมันอาจจะนำไปสู่ได้
อันนี้อันนี้คือ
ถ้าเผื่อคนเรียกว่ากังวลหรือ panic กันมาก ๆ ครับผมครับ
อืม
แล้วไม่เข้าใจภาพจริง ๆ ของมัน
อืม
ครับผม
เมื่อสักครู่เราคุยกันถึงเฉพาะคำจำกัดความ
ครับ
นะ ฟังจากดร.ซินก็รู้สึกเลยว่าข้อมูลเยอะเนาะในแง่ของการที่จะบอกว่าอันนี้คือ
<chuckles>
recession ตามคำจำกัดความหรือเปล่าแต่ถ้าดูเร็วๆอ่ะก็คือดู
เข้าสู่ recession นะ ครับ
จี ดี พี แหละนะแต่คราวนี้มาขยายความ
ครับ ครับ
ต่อว่าถ้าเป็น ท่านผู้ชมนะหรือนักลงทุนที่อยากจะติดตาม แล้วอย่างน้อยเนี่ย สามารถที่จะ ตัดสินใจหรือว่ามีมุมมองเป็นของตัวเองได้ในระดับหนึ่งว่า จริงๆแล้วเนี่ย recession ตกลงมันมันเกิดหรือมันน่ากลัวหรือยัง
ครับ
คือคือต้องบอกก่อนว่าคำว่า น่ากลัวของ recession เนี่ยมันเกิดได้ตลอดเวลาเพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจเปลี่ยนนิดนึงมันก็มันก็กลัวได้แต่สิ่งที่วันนี้เราจะพยายามมาบอกท่านผู้ชมคือ
ครับ
เราควรจะกลัวมากแค่ไหนคือบางครั้งเนี่ยแค่กลัวแค่ระวังแค่รู้สึกไม่สบายใจ
ครับ
แต่บางครั้งมันถึงต้องบอกว่าเฮ้ยต้องมีการปรับพอร์ตเพราะว่าอันนี้
ครับ
recession มาแน่
ครับ
อ่ะคือวันนี้เราจะคุยว่ากลัวกับมันเกิดกลัวจะเกิดกับเกิด
ครับ
อ่ะมันถามว่าแล้วถ้าจะตามเนี่ยว่าเฮ้ยมันจะเกิดเนี่ยต้องตามอะไรบ้าง
ครับ ก็ ดูได้ สาม ตัวอ่านะครับผมตัวแรกที่เราดูกันอ่าก็เป็นดัชนีชี้นำเศรษฐกิจนะครับผมที่วัดโดย
อืม
Conference Board หรือว่า Conference Board Leading Economic Indicator อันนี้คือของในอเมริกานะครับผมซึ่งเขาก็จะนำดัชนีชี้นำเศรษฐกิจเร็วหลายตัวมาเรื่องของใบขอรับสวัสดิการว่างงานบ้างละหรือว่าเรื่องของตัวยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทน
อืม เป็นขบวนการเป็นวิธีการ
เป็นวิธีการของเขาใช่
ในการสร้างดัชนีของเขา แต่ว่าแต่ว่าดัชนีตัวนี้
คราวนี้
keyword ที่ออสตินกำลังจะบอกคือมันเป็นดัชนีที่เป็น leading ก็คือมองอนาคตไม่ได้มองอดีต
ใช่ ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ จี ดี พี จี ดี พี มันเกิดไปแล้ว
ใช่ครับครับ
ใช่ไหมฮะแต่อันนี้คือมองไปในอนาคต
มองในอนาคต
ซึ่งแน่นอนมันต้องมีส่วนผสมของความความอ่าเรียกว่าการ survey หรือการอะไรใช่ไหมอ่าแต่ว่าดัชนีนี้ดูยังไง
การอืมครับครับครับ ก็ดู year on year การปรับตัว year on year ซึ่งต้องยอมรับว่าดัชนีนี้เนี่ยติดลบมาสักพักหนึ่งนะฮะ
ติดลบแปลว่าไม่ดี
ติดลบแปลว่าไม่ดีก็คือถ้าเทียบกับเมื่อปีที่แล้วมันมันมันแย่ลง
อืม
แต่
อืม
point ที่น่าสนใจคือดัชนีนี้เนี่ยมันเริ่มมาดีขึ้นมากในช่วงหลังๆนะฮะถ้าเทียบกับปีที่แล้วโดยเฉพาะปลายปี
อืม
สองพันยี่สิบสาม นะครับผมซึ่งติดลบประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่างๆเนี่ยตัวที่สองที่เราอาจจะดูกันแล้วแล้วนักลงทุนก็คงได้ยินมาตลอดก็คือเรื่องของ inverted yield curve หรือว่าผลส่วนต่างของผลตอบแทนพันธบัตรระหว่างระยะสั้น
อืม
สอง ปีกับระยะยาว สิบ ปีเนี่ยเป็นเป็นตัวง่ายๆนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยในช่วงที่ผ่านมา
อืม
recession ที่เคยเกิดขึ้นตั้งแต่ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เนี่ยก็คือรอบ ห้าสิบหกสิบ ปีมาแล้วเนี่ยมันมันเป็นชี้วัดได้ดีในระดับหนึ่งคือใน recession ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด ครั้งเนี่ยมีการมีสัญญาณนี้ก่อนถูกต้องอยู่ประมาณ
ถูกต้อง อืม
แปด ครั้งนะครับผมก็
อืม คนก็เลยอาจจะใช้ตัวนี้
ตัวนี้ค่อนข้างเยอะใช่ซึ่งก็ต้องยอมรับอีกเหมือนกันว่าภาวะ
มากหน่อย
inverted yield curve หรือว่าตัวผลตอบแทนระยะสั้นเนี่ยสูงกว่าระยะยาวนะครับผมมันเกิดขึ้นมาแล้วประมาณกว่า สอง ปี
อืม
นะครับผมแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยส่วนต่างเนี่ยเรียกว่าค่อนข้างแรงมากประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับผมเพราะว่าตัว สอง ปีเนี่ยสูงมากเพราะว่าเฟดเขาขึ้นดอกเบี้ยแรงนะครับผมมันแปลว่าส่วนต่างเนี่ยมันเริ่มเข้ามาใกล้มากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันเกิดจากการที่ตัว สอง ปี ซึ่งเป็นดอกเบี้ยตัวสั้นเนี่ยมันเริ่มค่อยๆลดลงมามากขึ้น
อืม
ซึ่งตัวนี้ค่อนข้างดีมันบ่งชี้ว่าโอกาสในการลดดอกเบี้ยมีมากขึ้น
อืม
ในขณะเดียวกันตัวยาวที่ลดลงด้วยก็บ่งชี้ว่าพอดีเพราะตัวยาวเนี่ยผลตอบแทนพันธบัตรสิบปีเนี่ยสำคัญเพราะว่ามันเป็นมันเป็นต้นทางของดอกเบี้ยเอกชนต่างๆจะบอนจะเรื่องของ
การระดมทุน
ดอกเบี้ยหุ้นกู้อะไรต่างๆใช่ซึ่งมันก็ลดลงนะฮะมันต่ำกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยมันก็เป็นภาพที่ค่อนข้างดีขึ้น
อืม
ภาพตรงนี้เนี่ยเราก็เลยมองภาพว่าเออถ้าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็โอกาสในการที่จะเกิด recession อย่างน้อยมันก็ลดลงได้จากเรื่องของต้นทุนทางการเงิน
จริงๆฟังฟังมาสองดัชนีนะ ไม่ว่าจะเป็นดัชนีชี้นำ
ครับ
กับตัวของ
inverted yield curve
เอ่อผลตอบส่วนต่างของผลตอบแทนระยะสั้นระยะยาวเนี่ย
ครับ
ฟังจากดรซินเนี่ยจริงๆต้องบอกว่า การส่งสัญญาณเศรษฐกิจถดถอยหรือ recession เนี่ยมันแรงในอดีต
ครับ
วันนี้มันดีขึ้น
ครับ
อ่าวันนี้มันดีขึ้น
อืม
แต่กลายเป็นว่าวันนี้ตลาดกลับมากลัว recession มากขึ้นอ่าซึ่งซึ่งตรงนั้นเดี๋ยวอาจจะเป็นเรื่องที่เดี๋ยวไปคุยกันตอนท้าย
ครับ ครับ
แต่วันนี้เรามาสอนวิธีการหรือมาแชร์วิธีการก่อนว่าเวลาเราดูว่าเอ่อจะเกิดไม่เกิดเนี่ยดูอะไรซึ่งสองตัวนี้ต้องบอกว่า เอ่อถ้าพูดกันตรงๆเมื่อกี้ที่เท่าที่ฟังดูเนี่ย มันมีโอกาสเกิดทั้งคู่สองตัวนี้มันเป็นตัวชี้เป็นตัวบอกว่ามีโอกาสจะเกิด
ครับ
recession ซึ่งท่านผู้ชมก็ติดตามได้ว่า
ครับ ครับ
ตัวเอ่อ inverted yield curve หรือว่าตัวของ leading indicator ซึ่งมันประกาศอยู่แล้วทุกๆเดือนเนี่ยเราสามารถติดตามได้
ครับ
inverted นี่ดูได้ทุกวัน
ครับ
อ่ะข้อที่สาม
ตัวสุดท้ายนี่คือเป็นภาพของตลาดแรงงานหน่อย ถ้าดัชนีตัวนี้เนี่ยเรียกว่าพูดง่ายๆคืออัตราว่างงานถ้ามันเร่งตัวขึ้นมากนะครับผมโดยเฉพาะ สาม เดือนหลังเนี่ยถ้ามันเร่งตัวมากกว่าค่าเฉลี่ยในช่วง let's say ว่าปีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันแสดงว่าเฮ้ยมันค่อนข้างน่ากลัว คือถ้ามองตัวนี้บางคนก็มองว่าเอ้ยไอการขึ้นของตัวการว่างงานเนี่ยถือว่าค่อนข้างน่ากังวล แต่ถ้ามองในภาพใหญ่รวมถึงตลาดแรงงานโดยทั้งหมดเนี่ย ตอนนี้มันอยู่ที่ สี่จุดสาม ฉะนั้นถ้ามองในตัวนี้ด้วยเนี่ยเรื่องของความจะเรียกว่ากังวลมากว่าการว่างงานตลาดแรงงานแย่แล้วอะไรต่างๆเนี่ยมันยังไม่ถึงขนาดนั้นครับผม
นะ ตัวนี้ก็ยิ่ง confirm ใหญ่เลย
อืม
ว่า ยังไม่ถึงระดับของเอ่อเศรษฐกิจถดถอย
ครับ
แต่สร้างความกังวลให้กับให้กับนักลงทุนได้เพราะว่าเอ่อถ้าถ้าตีโจทย์ที่ออสตินพูดเนี่ยคือเราพูดกันภาษาง่ายๆนะว่า
ครับ อ่าฮะ
มีอัตราการว่างงานที่เพิ่มขึ้นเร็ว
อืม
พูดง่ายๆคือ
อ่าอาจารย์
คือผมว่าทุกคนก็เข้าใจได้แหละอะไรที่มัน ขึ้นเร็วๆเนี่ยมันมันก็ดูไม่ดี
ฮะฮะฮะ
ใช่ไหมฮะอะไรที่มันเช่นเช่นแบบราคาสินค้าขึ้นเร็วๆ การว่างงานขึ้นเร็วๆแน่นอนเป็นสัญญาณที่ไม่ดีแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะมันจะบอกว่ามันจะเกิด
อืม ครับ
recession แล้วแต่แค่เป็นการส่งสัญญาณแต่ถ้าแน่นอนถ้ามันขึ้นเร็วๆไม่หยุด มันเหมือนเงินเฟ้อขึ้นเร็วๆและขึ้นไม่หยุด
อืม ครับ
อันนี้หมายความว่าอะไรหมายความว่าอันนั้นน่ะโอกาสเกิดมันจะสูงขึ้นหรือเป็นไปได้เลยว่าจะเข้าสู่ ภาวะถดถอย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นผมสรุปงี้สามข้อที่ออสติน แนะนำนะให้ท่านผู้ชมติดตามว่าถ้าเราจะดูว่าเราจะ ตีความว่า recession จะเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นเนี่ยดูจากอะไรก็คือหนึ่งดูจากดัชนีชี้นำเศรษฐกิจ สองดูจากส่วนต่างดอกเบี้ยส่วนต่างอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสามเนี่ยดูเรื่องของการว่างงานอัตราการ
ตลาดแรงงานอืม
อัตราการว่างงาน
ครับ
นะว่า มันถ้ามันมีการปรับตัวขึ้นแรงๆเร็วๆเนี่ยก็เป็นสัญญาณที่ต้องติดตามนะถ้ามันนิ่งๆก็แปลว่าความกลัวหรือความหรือโอกาสที่จะเกิดมันก็น้อยไปมันก็น้อยอยู่นะแต่ทั้งแต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยในสามข้อนี้ที่เรากำลังพูดนะณตอนที่เราบันทึกตัว อี พี นี้เนี่ยยังไม่ได้อยู่ในจุดที่เป็น recession point
ครับ
พูดอย่างนั้นยังไม่ได้อยู่ในจุดที่เป็น recession แต่อยู่ในจุดที่มีความไม่แน่นอนที่จะเกิด กลับมาเพิ่มขึ้น
กลับมาขึ้นได้บ้างอืม
หลังจากที่เคยลดลงไปแล้ว
ครับครับ
แล้วกลับมาใหม่เพราะฉะนั้นจริงๆ
ครับครับ
อี พี นี้เนี่ยจะมองว่าเป็น อี พี ที่ เราเข้าไปกระโดดเข้าไปในจังหวะที่คนกำลังกังวลเรื่อง recession รอบใหม่ก็ได้นะ เพราะว่าจริงๆ
ครับ
recession เนี่ยมันมีความกังวลมาแล้ว แล้วก็จริงๆตัวเลขที่ออสตินพูดเนี่ยมันเหมือนกับมันเคยแรงกว่านี้ด้วยซ้ำ
ครับ อา แล้วมันดีขึ้นด้วยซ้ำ
วันนี้มันมันแล้วมันนิ่งไปแล้ว
ครับ
แล้วมันกลับมาใหม่
ครับ
อ่ะซึ่งก็น่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังอาจจะกังวลเรื่องนี้อยู่ มาข้อสุดท้ายละ เมื่อกี้เราคุยไปแล้วนะว่าคำนิยาม
ครับ ครับ
การติดตามแก้ไข
ครับ ครับ
ซึ่งไม่น่าจะยาก
ครับ
ระดับดรออสตินแล้ว
แหม <chuckles> ครับผม จริงๆก็คือภาพของทางการทั่วไปปกติถ้าเผื่อมีโอกาสที่จะเกิด recession ใช่ไหมฮะ ทางแก้ของเขาหรือว่าจริงๆจะเป็นทางป้องกันก็ได้ก็คือนโยบายการเงินการคลังนี่เองที่เราติดตามกันอยู่ใช่ไหมภาพในเรื่องของนโยบายการเงินใช่ไหมฮะโอ้ยเขามีรูมค่อนข้างมากเพราะว่า
อืม ครับ ไม่รวมความหมายคือว่าลดดอกเบี้ยได้เยอะ หรือว่าหรือว่าอัดฉีดเงินเข้าไปได้เยอะ
ใช่เพราะ ใช่เพราะตอนนี้ดอกเบี้ยก็สูงสุดในรอบ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีใช่ไหมฮะห้าจุดสี่
ในอันนี้พูดถึงอเมริกาเนาะ
ในอเมริกาใช่ก็ก็สามารถที่จะลดได้ง่ายนะครับผมก็
ครับ ซึ่งก็เป็นซึ่งก็เป็นประเด็นที่ทำให้นักลงทุนก็เริ่มคุยกันว่าเออดอกเบี้ยเดี๋ยวจะต้องลดครั้งละห้าสิบ
ห้าสิบ หรือว่าลดอะไรกันใช่ใช่ซึ่งในมุมเราก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าถ้าเขาลดอย่างค่อยเป็นค่อยไปมันจะเป็นการส่งสัญญาณที่ดีต่อตลาดมากกว่านะครับผมอันนี้ก็ก็เป็นทางหนึ่งรวมไปถึงการอัดฉีดสภาพคล่องซึ่งก็เฟดก็สามารถกลับมาอัดฉีดได้ทันทีนะคือคือเขามีรูมขนาดนี้หรืออีกภาคหนึ่งก็คือเรื่องของการคลังนะครับผมแต่ก็ต้องยอมรับว่าการคลังในถ้าเทียบกระสุนแล้วอาจจะน้อยกว่าหน่อยนึงเพราะว่าที่ผ่านมาก็
อ่าหรือว่าลดหลายครั้งนี่ใช่ไหมอ่า อืม อืม ตอนนี้นี่เยอะแล้ว
รัฐบาลก็ใช่นี่เยอะก็กระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโดยโดยเฉพาะหลังช่วงโควิดอะไรต่างๆแต่ว่าโดยภาพรวมในการคลังเขาทำมาในระดับหนึ่งแต่ว่าการเงินนี่มีรูมมากที่สามารถที่จะ
อืม
ช่วยที่ประคับประคองได้ถ้าเศรษฐกิจมีความผันผวนมากขึ้นฉะนั้นก็เลยเป็นภาพที่ค่อนข้างบวกต่อในเรื่องของเศรษฐกิจรวมถึงจริงๆก็คือการลงทุนในระยะต่อไปด้วยครับ
คือเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องต้องบอกว่าคำพูดที่บอกว่าวิกฤตเป็นโอกาสก็มักจะเกิดขึ้นเสมอนะฮะ
ครับ
Bad news is good news ก็คือเรื่องนี้แหละก็หมายความว่าทุกๆครั้งที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจจริงๆเนี่ยหรือว่ามีความกังวลเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยทางเรียกว่าทางการก็มักจะใช้นโยบายผ่อนคลายโดยเฉพาะยิ่งทางการเงินเนี่ยเป็นเป็นพระเอก
ครับ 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 อืม
นะครับแล้วก็เราต้องยอมรับว่ารอบนี้เนี่ย ตลาดหุ้นก็กลัวเรื่องดอกเบี้ยกันมานานและดอกเบี้ยก็อยู่สูงมาก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้า เกิดวิกฤตเศรษฐกิจแล้วดอกเบี้ยมีการลงแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะชี้ก็คือว่าทุกๆครั้งตลาดหุ้นหรือสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยหรือว่าสินทรัพย์ทางการเงินก็มักจะชอบสิ่งที่เรียกว่าเป็นสภาพคล่องนะคือเวลาเงินเข้าไปในระบบเยอะๆเนี่ยมันก็วิ่งไป
ครับ <chuckles>
ที่ไหนก็ได้ใช่ไหมมันก็จะวิ่งไปพวกสินทรัพย์นี้นะเพราะฉะนั้นทุกๆครั้งเวลาตลาดหุ้นขึ้นหรือสินทรัพย์เสี่ยงขึ้นเนี่ยมันก็มักจะเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกันก็คือดอกเบี้ยลดลงสภาพคล่องสูงขึ้นนะราคาสินทรัพย์ก็จะสูงขึ้นซึ่งหลายคนก็จะงงๆว่าอ้าวเศรษฐกิจไม่ดีทำไมหุ้นขึ้นทำไมตลาดหุ้นขึ้นนี่แหละครับก็คือผลประโยชน์หรือผลพลอยได้ที่ซึ่งซึ่งเราก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นกับเศรษฐกิจนะแต่นี่มันเป็น
อ่า สินทรัพย์เสี่ยง
ลักษณะคือมันเป็นมันเป็นมันเป็นกลไกของของของการลงทุนแบบหนึ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำก็คือเวลามีวิกฤตก็มักจะมีโอกาสเกิดขึ้นสำหรับเรื่องการลงทุนเสมอแต่แน่นอนก่อนที่
กลไก อืม ครับ
ตลาดหุ้นจะขึ้นเนี่ยความกลัวเรื่องวิกฤตก็อาจจะกดดันให้หุ้นเนี่ยผันผวนหรือปรับตัวลงไปก่อน
ครับ
อ่าแล้วสุดท้ายก็เมื่อธนาคารกลางตัดสินใจได้ว่าหรือรัฐบาลตัดสินใจได้ว่า ต้องออกมาตรการกระตุ้นแล้วเมื่อนั้นก็จะเป็นไฟเขียวหรือเป็นไฟเหลืองหรือเป็นไฟเขียวนะให้นักลงทุน
สำหรับการลงทุนได้ใหม่
กลับเข้าไปในตลาดใหม่
ครับ
นะครับก็ อี พี นี้ประมาณนี้นะครับหวังว่าเอ่อเรื่องของ recession เนี่ยจะเป็นเรื่องที่ทุกทุกท่านจะเข้าใจมากขึ้นวันนี้จริงๆความตั้งใจคือทำให้เราเข้าใจเรื่อง recession เตรียมรับมือนะครับแล้วก็ไม่ตื่นตระหนก แล้วก็คำว่าเตรียมรับมือคือเตรียมรับมือที่จะ หาโอกาสในการลงทุนในจังหวะที่ตลาดอาจจะมีความผันผวนก็วันนี้คงต้องขอบคุณดร.ออสตินนะครับที่มาเป็น guest ให้กับ Shareman นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรายการ Shareman นะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับให้กับช่องของ InnovestX ด้วยแล้วก็ติดตาม Shareman ต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ